สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ทีมรักคุณหนูเบส แอดมินห่างหายจากการทำคลิปน้องเบสไป 2 เดือนกว่าๆจะ 2-3 เดือนก็ว่าได้ ก็ตั้งแต่น้องนะคะเลิกลาไปกับตรงๆ ก็หยุด ทำคลิปเกี่ยวกับน้อง เพราะว่ามันมีแต่กระแสดราม่านะคะ ช่วงนั้น มาวันนี้ต้องมานั่งทำคลิปพูดถึงน้อง เพราะมันมีข่าวที่ทำให้แอดเองก็ตกใจ และแอดเชื่อว่าหลายคนก็ตกใจมาก เพราะว่า กระแสข่าวตอนนี้ออกทุกช่องเลยนั่นก็คือ ข่าวของพ่อบาสสมรักษ์คำสิงห์นะคะทุกคน เหตุเกิดที่ขอนแก่น ค่ำคืนวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ ก็มีเยาวชนหญิงอายุแค่ 17 ปีเข้าแจ้งความกล่าวหาว่าพ่อบาสสมรักษ์คำสิงห์เนี่ยทำอนาจารล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น <sighs> ต้องใช้คำว่าเฮ้อเลยนะคะทุกคนเพราะว่า เคสนี้เนี่ยจากคนที่เป็นแฟนคลับ FC พ่อบาสมาก่อน ชอบครอบครัวคำสิงห์รักในครอบครัวคำสิงห์โดยเฉพาะรักในตัวน้องเบส การที่แอดไม่ได้ทำคลิปน้องมาไม่ใช่ว่าแอดไม่ได้ติดตามนะคะ ติดตามน้องมาตลอด จนทุกวันนี้ก็ยังติดตามอยู่ เห็นน้องทำคลิป กับแพทริกก็กำลังน่ารักเลย เห็นน้องออกรถคันใหม่ เอามาทำคอนเทนต์หาเงินให้กับครอบครัว พอมาเจอข่าวพ่อบาสแบบนี้คือรู้สึก อยากจะให้กำลังใจเบสมากๆ อยากจะให้กำลังใจแม่อ้อย ตอนนี้นะคะพ่อบาสเองก็ออกมา ภาคเศษนะคะคำว่าภาคเศษก็คือยอมรับว่าพาเด็กหญิงเข้าโรงแรมจริง ยอมรับว่า มีการนัวเนียกันจริง แต่ปฏิเสธว่ายังไม่ถึงขั้นมีอะไร เพราะพอรู้ว่าเด็กอายุ 17 ก็หยุด ก็เลยเรียกว่ายอมรับ แต่ไม่รับทั้งหมด ส่วนประเด็นที่หลายคนโจมตีว่าทำไมพ่อสมรักทำแบบนี้ไม่สงสารน้องเบสไม่สงสารแม่อ้อยเหรอทำไมนอกใจภรรยาทำไมไม่สงสารลูกลูกสาวก็เป็นคนดัง ลูกเป็นคนที่น่ารักมากเป็นอภิชาติบุตรเลยทำไมพ่อทำแบบนี้ โอเคข่าวล่าสุดก็ออกมาว่าพ่อสมรักคำสิงห์กับแม่อ้อยหย่ากันแล้ว 2 เดือนนะคะ ตามรายงานข่าวตัวแอดเองยอมรับว่าไม่ได้รับทราบประเด็นนี้มาก่อนนะคะทุกคน รู้สึกเสียใจอะรู้สึกเสียใจแทนเบสรู้สึกแบบ เด็กคนนี้แบบ แอดก็ตามน้องมาตั้งแต่แบบทำคลิปใหม่ๆจนมาคบกับตรงๆจนน้องเจออะไร จนน้องเลิกกับตรงๆจนตอนนี้น้องเบส move on มานะคะ ถอยรถคันใหม่มี เล่นละครหลายเรื่องเลยตอนนี้ถ่ายละครเรื่องใหม่กับช่องวันอยู่ ทำไม เรื่องราวแบบนี้ต้องมาเกิดกับน้องก็ไม่รู้ ไม่ว่าพ่อบาสจะข่มขืนหรือไม่ข่มขืนเด็กคนนั้น นะคะทุกคน ส่วนตัวแอดมองว่า พ่อบาสน่าจะให้เกียรติครอบครัวมากกว่านี้ แค่รู้สึกว่าตั้งแต่อ่านข่าวมาน่ะ พ่อ สร้างเรื่องเหมือนทำร้าย ลูกสาวมาไม่รู้กี่รอบแล้วน้องใช้หนี้ให้ไม่รู้กี่รอบแล้วมัน ไม่อยากวิจารณ์พ่อนะแต่รู้สึกแบบสงสารลูกอะสงสารเบสคำสิงห์อะ พ่อบาสเองก็เป็นคนมีชื่อเสียงคิดว่าคดีนี้ยังไงก็ สร้างความเสียหายให้แน่นอนค่ะทุกคนแล้วบางคนก็บอกที่บอกว่าเด็กอายุ17เต็มใจไปเองจะอะไรก็ตามนะคะทุกคน กฎหมายนะคะไม่ว่าเด็กจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจ ผิดคือผิดนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับแอดแล้ว หากพ่อบาสผิดจริง ก็ พ่อก็ต้องได้รับ โทษตามกฎหมายนะคะทุกคน ไม่มีข้อยกเว้น คนเราทำผิดต้องได้รับผิดแต่สิ่งที่แอดเสียใจก็คือ พ่อบาสเองก็มีข่าวแบบ นอกใจแม่อ้อยมาตลอดปฏิเสธไม่ได้เลย <sighs> ไม่รู้ อยากจะทำคลิปแล้วพูดไปมากกว่านี้เอาเป็นว่า ชวนทุกๆคนที่ยังอยู่ในช่องแอดที่ยังเป็นแฟนคลับ FC น้องเบสนะคะ มาให้กำลังใจน้องไปด้วยกันตัวแอดแม้จะไม่ได้ทำคลิปน้อง แต่เป็นกำลังใจให้น้องเสมอ และในมุมของกฎหมายในฐานะผู้หญิงนะคะ แอดจึงมองว่า หากเด็กคนนั้นอายุ17จริง พ่อบาสก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ เต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามนะคะทุกคนกฎหมายก็คือกฎหมายตอนนี้ อ่านข่าวนะคะ เห็นว่าตายายของฝั่งเด็กผู้หญิง ผู้ใหญ่บ้านของฝั่งเด็กผู้หญิง เขาก็ออกมาการันตีว่า น้องคนนี้เรียนอยู่ชั้นม.6 ก็เป็นเด็กดี เป็นเด็กดีคนหนึ่งอ่ะ ก็มีการไปแข่งทักษะระดับประเทศ ก็คือเป็นเด็กที่คนในหมู่บ้านก็มองว่าเป็นเด็กดีคนหนึ่งอ่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคน เอาเป็นว่า หากพ่อบาสผิด ก็ให้พ่อรับผิดตามที่กฎหมายกำหนดเลย ส่วนเบสคำสิงห์ ขอให้น้องผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ ขอให้แม่อ้อย น้องโบ๊ท น้องเบส ผ่านเรื่องนี้ไปได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับเบสคำสิงห์นะคะ ยังชอบดูคลิปน้องเสมอนะ ดูทุกครั้งก็มีความสุข <sighs> โอเคค่ะทุกคนนะ รวมพลคนรักเบสคำสิงห์ที่ยังอยู่ในช่องแอด มาคอมเมนต์คุยกันนะคะ เดี๋ยวมีอะไรก็อาจจะหยิบจับคลิปน้องมาพูดถึงอีกครั้งนะคะ ถ้าแอดมีเวลา ช่วงนี้แอดก็ไม่ค่อยมีเวลาแบบไม่สามารถทำคลิปได้วันหนึ่ง 2-3 คลิปแบบทุกคน ด้วยความที่แอดเห็นว่าน้องเบสเนาะมีช่อง YouTube อยู่แล้ว แล้วก็ด้วยแอดเป็นคนแบบชอบดูแบบเวลาเห็นน้องเขาแบบมีความรักมันน่ารักอะ่ะ พอหลังๆมาช่วงนี้เลยเห็นน้องแบบหันมาแบบทำคอนเทนต์แบบเป็นคู่จิ้นทำนั่นทำนี่ก็ดูแล้วก็มีความสุขอะ่ะ ยิ่งตอนนี้เห็นน้องแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับแพทริกนะคะ ก็น่ารักมากๆ ยังไงให้กำลังใจน้องเบสไปด้วยกันดีกว่านะทุกคน ไม่รู้ว่ะทุกคนแอดแค่รู้สึกแบบผิดหวังกับพ่อบาสน่ะ คือเมื่อก่อนแบบชอบดูพ่อมากแบบเนาะพ่อก็จะตลกตลกฮาฮาน่ะทำไมอ่ะทำไมไม่สงสารน้องเบสบ้าง แล้วยิ่งมาได้ข่าวว่าแบบเนี่ย ออกข่าวมาว่าแบบหย่ากับแม่อ้อยแล้วอ่ะ <sighs> โอเคทุกคน มานั่งเสียใจไปกับแอลแล้วกัน โอเค ให้กำลังใจน้องเบสไปด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ ถ้าแบบมีอะไรเกี่ยวข่าวเกี่ยวกับน้องแอดอาจจะเอามาพูดถึงในมุมของ FC แบบเราๆนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะทุกคน รอข่าววันพรุ่งนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ว่าพ่อบาสจะออกมาปฏิเสธขนาดไหน โอเค
Audio Jungle.